เร็วเร็วเร็ว เก็บมา เก็บมาเร็ว ต่อต่อต่อยังไปจนหมดนุ่น ไปจนหมดนุ่น
ไหวไหมถ้าไม่ไหวพอไปก่อนได้
วิ่งให้ถึงดิครับ พี่จะไปไหน ตอนออกนะตอนกลับยังไงก็ได้ไปเร็วไอ้บัส เร็ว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  เร็วเร็ว
ไม่ไหวพี่ไม่ไป
เร็ว
ขอบคุณครับ
จบเกือบสวยแล้วเมื่อกี้นี่นะ